ครับ งวดนี้เดี๋ยวปู่
งวดนี้ก็ว่าได้18 81นี่ล่ะ
8118
แม่น
ซื้อขึ้นซื้อลงมีตัวใดเนี่ยปู่
ให้ซื้อขึ้นซื้อลงก็แม่น81 82 80เท่านั้น
อ๋อ
17 มกราเนาะปู่เนาะครับ
7 มกราคม ปู่ขาวฝั่งโขง
สวัสดีครับมือนี่สวัสดีครับ
วันที่
ปู่ขาวฝั่งโขงนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ่ได้
บ่ได้มาตามโดนแล้วปูเป็น
มา
เออ
ยังไงครับสบายดี
เยี่ยมมายามปู่โดดแล้ว
เออสำบายดีอยู่
เพิ่นลอย เพิ่นอักสามงวด
ร้อยโศกร้อยมานบ่ปู่
สามติดว่าซั่นเพิ่นว่า
มันก็บ่หลอยไผถามก็บอกเบิดอยู่
บ่มาหาเองเนาะปู่เนาะ
ติ แต่ว่า
ไปถามก็บอกหมด
ไผบอกกันไผถามก็บอก
แต่ว่าบ่เกิน 5,000จักเที่ย
โอ้
คุณแม่5,000บ่
ถูกมานี่จักงวดแล้วปู่
อันสองงวดนี่งวดที่สาม
โอ้
ประมาณ
ยงวดที่สามแล้วบัดนี้พี่น้อง
บ่ได้มาตามเนาะพ่อเนาะโอ้ปู่
งวดที่สามส่วนมากเป็นเลขแบบใดปู่
ไม่งวดนี้มันอั่นเป็นเลขแม่นฝันหรือบ่ฝันบุมันอั่นเห็นแปดตัวเดียว
อืม
เห็นเลยบ่ปู่
เห็นคือยังคล้ายๆแม่นฝันหรือบ่ฝันแม่นนั่งสมาธิเห็น
ค่ะ
พอดีเหลียวไปก็เห็นแปดเอ๊ะแปดนี่มันสิแม่นมาตัวเดียวสิมัน81บ่ว่าซั่น
ลอยขึ้นมาเลยบ่จ้าปู่
ก็เลยว่าแม่น
เห็นแปดตัวเดียวมันแฮ่งง่ายตัวเนาะปู่เนาะ
เห็นแปดตัวเดียว ก็เลยว่า81นี่ล่ะว่าซั่น
81 80เท่านั้นแหล้ว
81 80หรือ82นี่กันมันนั่น
โอ้
อืม
ขึ้นเนาะ
กันขึ้นกันลง
แปดตัวเดียวติ
ที่แน่มัน 81นั่นล่ะ
แล้วอั่น ปู่
อืม
สองงวดที่ผ่านมาได้มาแบบใดจ้า
งวดอันได้95แม่นอั่นฝันว่าอั่นเขาซุบเอาเลข
อืม
ไปเอาเลขแล้วก็เขาว่าปู่ได้ตัวใดว่าซั่นเอาอันนั้นมากูเขียนให้ว่าซั่นกระดาษมากูเขียนให้ว่าซั่นก็เลยเขียนให้95 95ตัวเดียวมีตัวเดียวนี่บ่ตัวเดียวแล้วก็จั่งบ่เบิดหลายว่าซั่น
อืม
อ๋อ
แข็งๆเลยตัวนี้บัดนี้
คันงวดที่สองมาพันเลยมาได้อั่น14 15 16นี่ที่แน่ๆก็ได้อันตัว15
อืม
งวดสองนี่ได้มาแบบใดปู่
งวดอันสองนี่ฝัน
ฝัน
แม่นฝันว่าได้15
บู๊
อืม
ฝันได้เป็นตัว
15แม่น15ก็เลยว่าให้มันต้องสิมาก็มา15 16 แล้วก็14นี่ล่ะขึ้นลงไว้ว่าซั่น
จ้า
อืม
อ๋อเพราะว่าส่วนมากเลขปู่นี่มันสิได้ขึ้นได้ลงได้กันไว้เนาะจ้า
เออ ส่วนมากมันเป็นจั่งซั้น
บัดนี้งวดนี้
งวดนี้พันว่า18 81นี่ล่ะ
ปู่นั่งสมาธิบ่จ้า
นั่งสมาธิคล้ายๆเหลียวไปก็ยังเห็นเลข8หมุนกิ้งขึ้นมา
อืม
ก็เลยคิดว่า8มาตัวเดียวมันต้องสิแม่น81ว่าซั่น
8180ติปู่
แม่น
88 นั่นบอกผมปู่เบิ้ล
81 80
ฮ้วยคันเว้าหลายมันไปหลายแหล้ว
เพราะมัน8 8ตัวเดียวเด้
<laughs>
<laughs>
มันเว้าหลายมันไปหลาย
แปดตัวเดียวกับ 81 80บ่
แม่น
เอาตามปูนล่ะปู
อืม ปู
มัก
แม่น
ผ้าวางได้เก่าว่านั่นล่ะเนาะ
8 1 8
เลขปู่บ่ว่าหลายตัวดอก
คันเราเว้าตีไปหลายแฮ่งหลายไปเรื่อยๆเดะ
<laughs>
แม่นเอาเท่านี้ล่ะเนาะปูเนาะ
แม่น
จับ
พอดีพอ
81
เอาตาม
งาม
82 80
ลัทธิเก่า
จับเอาตามนี้แหล้วตามลัทธิ
ปู มั่นใจบ่จ้างวดที่สามนี่
แต่ว่ามันก็บ่ทันได้ปานใดเพราะมันเห็นตัวเดียว ห่าเที่ยจ้อมือมาห่าเที่ยมันเห็นใหม่อีก
อ๋อ
จังมาตามให้ม่เนาะ
โอ
แม่น
ปู่
ปูว่าให้มาตามโค้งสุดท้ายอีกแมันบ่ปู
เทิง เดี๋ยวนี้มันก็บ่ค่อยได้ฝัน เพราะว่ามันเมื่อย
อืม
ปู
เมื่อยนำสวดนั่นสวดนี่อยู่นี่
ปู
อืม
แม่น
ขันมาหานี่เข่าเด้อ
อันใด ว่าอยากให้เข้าพู้นล่ะ <chuckles>
งวดที่สามต้องมาเนาะปูเนาะ
ก็อยากให้เข้าพู้นแหล้วมันนั่น
ได้มาแล้วสองงวดติดบ่ปู
เพราะว่าผู้อยู่ทางไกลเพิ่นก็พยายามก็จอบตั้งแต่นี้อยู่ อยากให้ปู่ได้
เพิ่นได้นำ
ปู
บอก
บ่ล่ะลูกศิษย์ลูกหาปู
ขาวฟังโขง
เพิ่นก็ได้อยู่
มาแล้ว
โอ
สองจุด้
เพิ่นโทรหาปู
มีงวดที่สาม
เพิ่นโทรมาไผโทรมาก็ได้
โดยตรงบ่จ้า ปูนี่เผลอบ่ได้ตัวนี้คันเผลอบ่มานี่แม่นโลด
จนนั้นลางเที่ยก็เขาก็ถูกแหน่เขาก็ส่งเงินมาให้ยายพาใช้
เออ
ซื้อธูปซื้อเทียนให้ปู่ว่าซั้น
ห่วยกลาง
ค่ะ
โอ
สั้นล่ะเนาะปู
้
ปู่ขาวฝั่งโขงปีใหม่แล้วเข้ามาสองงวดติดพี่น้อง
แสดงว่าเฮาดึกค้อนไก่บักม่วงตัวนี้
คันยามมา
คันมายามใดบ่เข้าจักเที่ยติ
59กับ 16 งวด 59 นี่ก็เข้างวด
เนาะปูเนาะงวดนี้เข้าเด้อปู
งวดแฮ่งอยากให้เข้าทุกงวดพู้นเดะ
16ก็เข้า
งวดนี้ให้เกิน
เนาะ งวดนี้ FC สิเห็นหลายดิบัด
เพราะว่าแฮ่งอยากให้เข้าทุกงวด อยากให้คนมาเต็มอยู่นี่
ค่ะ
คิดว่า
อืม
ครับ
แม่น
แม่นเนาะปู
งวดนี้ล่ะปู
อืม
ให้มันม่วนแหน่ติมันเปิดเสียงพิณให้แหน่เพิ่นมักเสียงพิณติ
อืมปู่เพิ่นมักเสียงเพลงแม่นบ่
แม่ผ้า5,000งวดนี้เราซื้อตัวใดเนาะแม่ผ้า5,000
ทันได้ซื้ออยู่ดิงวดนี้
บ่ทันได้นั่นอยู่
บ่
เพราะว่าก็รอฟัง
เพิ่นสิเอาโค้งสุดท้ายพุ่นละติแม่ผ้า
ถ้าฟังเลา
ถ้าฟังก่อน
เพราะว่าถ้าว่าเราอั่นเราบอกพู้นแหมค่อยสิซื้อแหม
อืม
ถ้าให้ปู่บอกว่าซื้อตัวนี้เด้อ
ซื้อตัวนั้นอืม
แต่ว่าแปดตัวเดียวหั้นหมู่เจ้าบ่มาก็บ่ทันได้เว้าเดะนี่
ติ
เฮ้อแม่พาก็บ่รู้ตัวซั่น
บ่ทันรู้เดะนี่
บ่แล้วเราก็รู้จักพร้อมกันนี่
โอ้
<laughs>
ปู่หัวตะเผย
โอ้ยให้ได้แปดตัวเดียวนี่ล่ะ
คันบ่เว้าหมู่เจ้า
ก็
มันจั่ง
บ่มา
มีแต่รออยู่จ้อ
ค่อยซื้อง่าย
แปดตัวเดียวมีแปดหยังแหน่ก็ปู่
มื้อ 81 80
81 80 82
82 เพราะว่ามันกันขึ้นกันลง
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆมันก็ได้81
ค่ะ
แต่ว่าตัวเน้น81บ่ปู่
แม่น
เอ้าอยู่เอิกคืองามแท้ปู่
อือ อันใด <chuckles>
ตัวใดล่ะ
เมืองเกื้องอยู่
ตัวใดล่ะแม่นวล
76
แต่ตัวมั่นใจปู่ตัวใดก็จ้า
81
นั่นเด้
โอ้ <laughs> ตัวมั่นใจปู่ตัวใดก็จ้า
81
แม่นวลจะ
81
แม่น
ว่าเด้ออย่าเผลอเด้อ คันหามาแม่
ตัวรองเด้ปู่
มันก็08นี่ล่ะ08กับ
มันถ้าเห็นมึง
82
เท่านี้เห็นบ่จ้า
คักๆเด้อสิว่า
งวดสิมานี่ล่ะ
บู๊ยสิว่าดิ
งวดวันที่ 17นี่
อือ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์งวดนี้
เราบ่ เคยนุ่งเสื้อตัวนี้พร้อม
มันก็สิหว่างนี่ล่ะหว่าง80นี่ล่ะ
80%แต่ว่าสองงวดที่ผ่านมาน่ะเต็มๆ
80%
แต่ว่ามันก็สองงวดมันก็งวดอันที่ว่า95ก็คิดว่ามันแม่นว่า100%พู้นล่ะ
บู
จนว่าได้ไปบอกคนเลยเด้อไผถามว่าซั้น
๊ย มั่นใจคักติปู่
แม่นจนว่าไผถามก็บอก แต่ว่าคนบ่ถามบ่ต้องบอกว่าซั้นเพราะว่าคน
เพิ่นบ่
อืม
นั่น
มีโชค
แม่น
แสดงว่าเราบ่มีโชค
แต่บ้านนั้นดอนเจียงก็เพิ่นถามก็บอกเพิ่น
อืม
เพิ่นมาถามก็บอก
เพิ่นถามก็บอกเพิ่นก็ได้นำ
แม่น
คันบ่ถามบ่บอก
อันขี่รถเข้าไปเพิ่นก็มาถามปู่ได้ตัวใดก็บอกเพิ่น
อืม
แต่ตัวปู่บ่บอกแต่ว่าให้ยายนั่นบอก
ค่ะ
ครับปูเบิ่งให้ FC เบิ่งนะครับ ตัวหนังสือบางงามมันออกว่าปูเป็นได้ออกบ่ครับ
อืม
คือบ่ปู่
แยกแยกมากครับปู เหงา
โอ้
บาน
นี่คือของปู่ขาวเด้อเพิ่นเข้ามาแล้วสองงวดแล้วพี่น้อง
ขาวฝั่งโขงโอ้ยบ่ได้มาหาปู่โดนปู่ละลอยแม่น
อืม
พี่น้อง
ตัวมักตัวชอบตัวใดครับปู
งวดนี้ก็แม่นคือเก่า
81
81
แม่น
เน้นๆ81
คิดว่า
เกิดว่า
โอ้ตัวเน้นตัวหนักคือ 81
แต่ว่าอั่น ซุมรอบข้างมันก็ขึ้นลงกันขึ้นลงไว้
ครับ ตัวบ่วงกลมก็ให้เอาคือกัน
โตกัน
ตัวกันเพราะมันขึ้นลงไว้
อ่า
ไปกลับทุกตัวเนาะปูเนาะ
แม่น
พี่น้อง ไปกลับทุกตัวเด้อ
ไป
ปู
ปู่ขาวฝั่ง
กลับทุกตัว
ขาว
โขง
ฟังโค้งนี่บ่ได้มาตามเพิ่นโดนแล้วเด้อครับพี่น้อง FC แต่ปีกายนี่ ปีนี้
แม่น
ต้นปีก็ได้มาตามให้เพราะว่าเราให้เข้ามา3งวดติดแล้วมาปู
แม่น
เนาะ
นี่งวดที่สามนี่
ถ้าแม่น
งวดที่ 3
ถ้าแม่นอีกงวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะปู่เนาะ
งวดที่สามนี่ แม่น
มาแต่เก่าบ่ทันได้หลายงวดพี่น้อง มีรุ่นมีรุ่น
81 82 80ขึ้นลงพร้อมให้เรียบร้อยพี่น้อง
เฮาเอางวดที่สามนี่แหละพี่น้อง ตุ้มตุ้ม
เอาโอเคละปู ขอบคุณครับ แนวทางปู่ขาวฝั่งโขงนะครับ
สิบ